สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ การหารจำนวนเต็มนะครับ จะอยู่ในเนื้อหาบทที่ 1 ของ <coughs> ม.1 นะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ เข้าเลยนะครับ การหารจำนวนเต็มนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะ ประเภทที่ 1 ก็จะเป็น เต็มบวกนะครับ ก็คือจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ เนี่ยลักษณะของสูตรจะได้ลักษณะแบบนี้ บวกหารบวกคำตอบก็ต้องได้บวกถูกไหมครับ ทีนี้ดูตัวอย่างกัน 24 เป็นจำนวนเต็มบวก หารด้วย 2 เป็นจำนวนเต็มบวกคำตอบเราก็จะได้จำนวนเต็มบวก นั่นก็คือ 12 นะครับ 24 หาร 12 24 หาร 2 เท่ากับ 12 นะครับ ก็คือ เรามีเงินอยู่ 24 บาท แบ่งให้เพื่อน 2 คน ก็ตกคนละ 12 บาท การหารก็คือการแบ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปดูข้อที่ 2 30 หาร 10 ก็เท่ากับ 3 นะ เพราะว่ามีเงินอยู่ 10 บาท แบ่งให้เพื่อน 10 คนก็ได้คนละ 3 บาท ต่อไปข้อที่ 3 25 หาร 5 ก็เท่ากับ 5 นะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับเต็มบวกหารด้วยเต็มบวกเนี่ยครับ บวกหารบวกน้องๆจำเอาไว้เลยว่า บวกหารบวกจะต้องได้เท่ากับบวกนะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทที่ 2 บ้าง ประเภทที่ 2 คือเต็มลบ หารด้วยเต็มลบจำนวนเต็มลบนะครับ หารด้วยจำนวนเต็มลบ ตามสูตรก็จะได้ลบหารลบเท่ากับบวก เรามาดูตัวอย่างกันย้ำอีกทีนะ ลบหารลบ คำตอบหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้มาจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะ ข้อตัวอย่างข้อที่ 1 ลบ24 หารด้วยลบ2คำตอบ เป็นไง 12 นะครับ อย่าตอบติดลบเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าตามสูตรมันบอกแล้วนะครับว่าเต็มลบหารด้วยเต็มลบก็จะได้เป็นบวก ลบชนลบนะครับ จะเป็นบวกเสมอนะ ข้อที่ 2 ลบ30 หารด้วยลบ10 ก็เท่ากับ 3 นะ ข้อที่ 3 ลบ25 หารลบ5 ก็เท่ากับ 5ย้ำอีกทีให้เราต้องจำเลยนะครับ ลบหารลบเท่ากับบวก นะ ข้อที่ 1 บวกหารบวกเท่ากับบวก ข้อที่ 2 ลบหารลบเท่ากับบวกนะครับ ต่อไปดูข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 3 เต็มบวกหารด้วยเต็มลบนะครับนี่ไงตามสูตรก็จะได้บวกหารลบเท่ากับบวกเท่ากับลบเสมอ อีกครั้งนะ บวกหารลบเท่ากับลบนะครับ จำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบคำตอบลบจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคมาดูตัวอย่างแล้วกันนะครับข้อที่1ลบ24จำนวนเต็มลบ24หารด้วยจำนวนเต็มบวก2คำตอบก็ต้องเป็นลบนะครับเนี่ยตามสูตรเลย บวกหารลบเท่ากับลบบอกไว้ก่อนว่า แล้วแต่ว่าฝั่งไหนจะเป็นบวกฝั่งไหนจะเป็นลบนะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันต่างกันแล้วคำตอบก็ต้องเป็นลบนะ ข้อที่2 50หารด้วยลบ2ก็เท่ากับลบ25ข้อที่3ลบ100หาร5ก็เท่ากับลบ20น้องๆเข้าใจไหมครับเดี๋ยวพี่จะสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ สรุปตรงนี้เลย นะครับ บวก หารบวก เท่ากับ บวก ลบหาร ลบเท่ากับ บวก บวกหารลบ เท่ากับ ลบ แสดงว่า3ประเภทนี้เราต้องจำเลยนะครับไม่งั้นเราจะทำโจทย์ข้อต่อไปไม่ได้นะ จำเสมอเลยว่าเหมือนกันนะครับเราจะเห็นได้ว่า บวกกับบวกนี่เหมือนกันถูกไหมคำตอบก็จะได้บวก ลบนี่เหมือนกันถูกไหมคำตอบก็จะได้ บวก แต่ข้อที่3เนี่ย บวกเจอลบคำตอบจะได้ลบ หรือให้เราคิดเสมอเลยว่าเหมือนกันเป็นบวกต่างกันเป็นลบโอเคขอบคุณนะครับที่ติดตาม